Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่9เมษายน65นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตร2ตัวตรง ไปกลับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับฮานอยละ2สูตรนะครับสูตร2ตัวตรง นอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษนะครับก็จะมี19 91 63 36เด่น9วิ่ง6มาดูที่นอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมี09 90 78 87เด่น0วิ่ง7ที่นอย VIP นะครับ VIP นอย VIP ก็จะมี81 18 36 63 เด่น3วิ่ง1ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม